แต่ว่าบ้านเฮือนนี่เขตนี้นี่เพิ่นยังเอาเอาหญ้ามุงอยู่เนาะ
แม่น
นี่แหละภาพวิถีชีวิตภาพบ้านเฮือนเพิ่นบ่มีไฟฟ้าเนาะบ้านนี่ยังตำข้าวอยู่เนาะเนี่ยเอื้อยเพิ่นกำลังตำข้าวอยู่อันนี้บ้านละแอนท่านผู้ชมนี่เนาะท่านผู้ชมถือว่าเป็นเฮือนแบบโบราณเลยเนาะท่านให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเป็นบ้านเฮือนเก่าแก่แบบโบราณเลยภาพบ้านเฮือนเนาะโอ้หลานขอถ่ายหน่อยเด้อตักน้ำบ่ <laughs> โอเคสบายดีท่านผู้ชมพบกับบ่าวตอยและก็ทีมงานวิถีชนบทอีกเช่นเคยเนาะสำหรับ อี พี นี้นี่เป็น อี พี ที่ว่าค่อนข้างพิเศษเนาะคือบ่าวตอยและกับทีมงานวิถีชนบทนี่จะได้เก็บรวบรวมภาพบรรยากาศของพี่น้องชาวลาวในชนบทในหลายๆหมู่บ้านเนาะได้มารวบรวมไว้ในคลิปเดียวนี้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งภาพอ่าวิถีชีวิตของแต่ละหมู่บ้านแล้วก็มาเบิ่งกันเนาะว่ามันสิมีความ แตกต่างกันหลายปานใดเนาะถือว่า อี พี นี้ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เนาะมีทั้งได้เห็นทั้งบ้านเฮือนวิถีชีวิตแล้วก็ได้เห็นทั้งอ่าการหาบน้ำตำข้าวอิหยังต่างๆเนาะเป็นภาพวิถีชีวิตที่ค่อนข้างหาชมได้ยากเดี๋ยวตัดภาพไปให้ท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศกันเลยเนาะท่านผู้ชมนี่เนาะท่านผู้ชมถือว่าเป็นเฮือนแบบโบราณเลยเนาะท่านผู้ชมอ้าวช่วงท้ายๆคลิปก็ก่อนจบคลิปก็สิให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะท่านผู้ชมอ่าบ้านเฮือนเพิ่นก่อนเราสิจบคลิปไปโอ้หลังนี้ก็สุดยอดเติบเนาะนี่เนาะท่านผู้ชมถือว่าสุดยอดเลยเนาะหลังนี้เป็นบ้านเฮือนเก่าแก่แบบโบราณเลยกำลังผิงไฟเนาะ พระบ้านเหือนเนาะ <laughs> หลานน้อยเพิ่นตำข้าวแล้วนะ เพิ่นก็เกียมสิฟัดข้าว ครับเงินซานบ้านบ่อนโอ้ย สุดยอดสุดยอดนะครับท่านผู้ชม
เอามามาไป
นั่นไง
ไปอันนี้ อ่าขั้นตอนเอาห้ำเลย
อันนี้ พี่น้องบ้านละเจือดเนาะ กำลังฟัดข้าว
ตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายได้เนี่ยเป็นคัดเอาห้ำเมื่อเสร็จเสร็จสิ้นในการตำข้าว
โอ้
ดั้งเดิมสุดๆเลย
ได้ได้ทำหลายเนาะ
แบบคลาสสิกเลย
ได้ทำไปเกลือหมูหลายเด้
เรื่องการการตำข้าว
ผู้หนึ่งฟัดผู้หนึ่งห่อนห่อนเอาแกบออก
เพื่อจะได้ กินข้าวเพื่อจะได้ข้าวหนึ่งกินนะ
แล้วก็เอา เอาส่วนที่เป็นหำนั้นไปไปเกลือหมูเกลือไก่นะครับท่านผู้ชม เป็นห่อนเอา
นี่ก็เป็นตอนเอาห้ำ
เรือนตำข้าว
จากอันเป็นตำแล้วก็ ให้เบิ่งความขาวท่านผู้ชม ก็ อยากเทียบเทียบใส่หงสีพุ่นแล้วเนาะ
ขาวจั่วเนาะ
ขาวจั่ว เช้านี้เอาห้ำเกลือไก่เกลือหมู พี่น้องเขาบ่รู้เขตเมืองเขตโซนเหมือนกัน
<laughs> นี่แหละภาพวิถีชีวิตภาพบ้านเฮือนเพิ่น เอามาซอยเวียกคือเมื่อเลย บ้านเฮือนเพิ่นเนาะท่านผู้ชมถือว่ายังเป็นบ้านเฮือนแบบดั้งเดิมแบบโบราณอยู่ ถือว่ายังยังตำข้าวอยู่บ้านนี้เนาะ แต่ว่าทีมงานเราก็สังเกตเบิ่งนี่น่าจะยังบ่มีไฟฟ้าเนาะอันบ้านนี้ นี่คือว่า โอ้งามเนาะบ้านนี้ต้นพร้าวหลาย ก็คิดว่าน่าจะเป็นอ่าบ้านเก่าแก่อีกบ้านหนึ่ง ทีมงานเราก็ลืมถามเนาะว่ามีจักหลังคาเรือน ก็สิย่างไปเรื่อยๆเนาะ แต่อันหลักๆคือบ้านนี้เพิ่นก็มีการอ่าตำฮูกทอผ้าคือได้นำเสนอไปหลายๆคลิป เพราะว่าทางเมืองนองเรานี่โดดเด่นทางการอ่าหัตถกรรมอยู่แล้วท่านผู้ชม แต่ว่าทุกหลังคาเรือนนี่ต้องตำฮูกทอผ้าเนาะแต่ว่าบ้านนี้ดีอย่างหนึ่งเนาะที่ว่าถนนหนทางเข้าฮอดเข้าถึงก็สะดวกสบายในการออกไปอ่าในเมือง บรรยากาศใจกลางหมู่บ้านงามเนาะต้นพร้าวหลายบ้านนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นหมู่บ้านที่ว่าใหญ่เติบอะแต่ว่าเรือนหลายๆหลังก็เริ่มมีหลังใหญ่เนาะท่านผู้ชมแต่ว่าก็ยังตำข้าวอยู่เพราะว่าบ่มีไฟฟ้าหลังนี้แต่ว่าบ้านเรือนนั้นหลังใหญ่แล้ว ทางเข้าบ้านเพิ่นงามอีหลีโอ้ต้นพร้าวย่างเบิ่งพอหอมปากหอมคอเพราะว่าทีมงานเรามีภารกิจไปอ่าบ้านอื่นต่อแต่ว่าถ่ายเป็นประกอบงานดองเนาะก็เป็นวิดีโอที่ประกอบกับงานดอง เป็นตำข้าว <laughs> สบายดีเอ้ย ตำข้าวบ่ โอ้ ตำข้าว
ตามข้าว
บ่มีไฟฟ้าเนาะบ้านนี่
เออบ่มี
ยังตำข้าวอยู่เนาะ
อืม
ตำตำซิ้นบ่นี่
เออ
โอ้ นี่เนาะตำสมเฮือนฮูกเพิ่น เพิ่นตำซิ้นไว้นุ่งเองเด้ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเขตนี้คือว่า ตำฮูกตำหยังเพิ่นก็ตำไว้นุ่งเอง ลูกบ่นี่
เออ
โอ้สองคน
สี่สี่คน
สี่คนโอ้ลูกสี่คน ตำข้าวเลี้ยงลูกครับ ขอบใจเอ้ย
เออ
ขอบใจขอบใจ เอาทีมงานย่างไปทางด้านนี้ต่ออีก แต่ถ้ามีเวลาทีมงานเราก็สิ มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมเบิ่งละเอียดสำหรับบ้านนี้เนาะ อ่าท่านท่านผู้ชมอยากเบิ่งคลิปเต็มก็ คอมเมนต์มาเนาะ บ้านนี้ แต่ว่าคักได้เนาะบ้านเฮือนเพิ่นก็ หลังใหญ่อยู่แต่ว่าเพิ่นยังรักษาแบบว่าทรงดั้งเดิมไว้นะ สวยงาม เริ่มมีการพัฒนาหลายอย่าง โอ้ยหนาวแฮงท่านผู้ชม <laughs> คนละงานแต่งดอง
ไปแต่งหน้าแต่งตา
เออ
ซีจีเท่านั้น
ก็นี่สัตว์เลี้ยงเพิ่นเนาะเพิ่นมากินอ่า เศษข้าวที่เพิ่นเพิ่นปัดออกจาก กระด้ง เนี่ยเอื้อยเพิ่นกำลังตำข้าวอยู่อันนี้บ้านละแอนท่านผู้ชม
และนางเอียนเจ้าดงนึม
เมืองนองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ
เจ้าแช่ทาย
แต่ว่าบ้านเฮือนนี่เขตนี้นี่เพิ่นยังเอาเอาหญ้ามุงอยู่เนาะ
แม่น
ที่ว่าบ้านเฮือนยังยังคงแบบดั้งเดิมอยู่
บางเรือนก็ อ่า มุงสังกะสี บางเรือนก็ยังใช้หญ้ามุง
แต่แต่ส่วนหลายเพิ่นสิเอามุงเฮือนครัวเนาะเฮือนไฟเนาะหญ้านี่
แม่น แม่น
โอ้
คือเห็นนั่นแหละ
ไปมา โอ้ย ทางนี้ก็ตำข้าวคือกันท่านผู้ชมโอ้ยสะออนเนาะ ภาพวิถีชีวิตบ้านเฮือน สุดยอด บรรยากาศชนบทของลาวท่านผู้ชม เอื้อยเพิ่นกำลัง ตำข้าวมาแลง แต่ว่าเฮือนเพิ่นนี่หลังใหญ่แล้วเนาะ หลังใหญ่ละเฮือนเพิ่น ขาดแต่ไฟฟ้าเนาะ น้ำในเส้นทางสะดวกสบายแล้ว ขาดแต่ไฟฟ้า ไป ไปเลาะโซนอื่นต่อท่านผู้ชม ธรรมดาเด้พี่น้องชนเผ่าต๊ะโอ๊ยเมืองนอง เฮือนหลังใหญ่เด้เนาะ มีฮอดรถไถมีฮอดรถจักรโอ้
ป้าเอาเมียป้า
ไปบ่นะ ไปไปตักน้ำบ่โอ้นี่เพิ่นกำลังไปตักน้ำไม่เท่ากับหลานหลานบ่นี่ เจ้าบ่โอ้หลาน ไปตักน้ำเพิ่นคือสิบ่เข้าใจภาษาเฮาเว้า แต่ว่าเพิ่นนี่สิไปเอาน้ำห้วย ห้วยบ่อนเฮามาพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมทางมาเฮาท่านผู้ชมภารกิจของเฮามื้อนี้ก็ถือว่าย่างตามหลังหลานน้อย ไปเบิ่งบ่อนอ่าเพิ่นตักน้ำเนาะห่างจากหมู่บ้านก็ประมาณไกลเติบเลยเนาะถือว่าห้าหกร้อยเมตรพุ่นบ่อนตักน้ำเกือบกิโลหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเพิ่นตักน้ำแล้วท่านผู้ชม <laughs> ขอขอถ่ายหน่อยเด้อตักน้ำบ่
ถ่ายตลอด
<laughs>
ถ่ายอย่าง
อืมตักน้ำกินบ่
เออ
เอาเอาไปกินบ่หรือเอาไปใช้เนี่ย
กำลังกำลังไป
เอาเลย
เอาตาตะเติงเน็กโนตะเติงกะเดียว
เข้าใจ ถามด้วยว่าเพิ่นไปเอา
ได้ผู้สาว
เพิ่นเอาไปกินบ่
โอ้ผู้สาวบ่นั่น เอาไปเฮ็ดน้ำกินบ่นั่นนะ
เช้าละน้อยละ
บ่เฮ็ดน้ำกินบ่
ชาวในกระตรังประมาณเงี้ย
บ่เข้าใจ
ปะเอ่อดึงง่วยบ่
อืม
ง่วยเฮียง่วยเย็ดเฮียง่วย
ดอกงวย
ดอกง่วย
อืม
น้ำกินท่านผู้ชมเอ้ยเพิ่นเอามา
ฮะ
เฮ็ดน้ำกิน
โอ้
เด้อเด้อ
ถือว่าหมดบ้านนี่มาเอาน้ำนี้แล้วไปกินเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าน้ำอยู่นี่แซ่บเพิ่นว่าน้ำน้ำบาดาลก็บ่บ่แซ่บปานใด
เนี่ยวินง่วยตั้งไหนบ่
อืม
เออเดี๋ยวเราก็ม่วนเราก็ตักยัง
โอ้นั่นบ่ผู้สาวน้อยนี่ผู้สาวน้อยบ่น่ะผู้สาว
เออ
โอ้
เช้าไอ้
ซื้อนะได้ผู้สาวนะ
ขายแปดตรา
ตามมาตักน้ำนะท่านผู้ชม
มื้อเนี่ยแหละ
ท่านผู้ชมสำหรับ อี พี สองของการมาเยี่ยมยามบ้านปะไรเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตก็ถือว่า ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชมจังใดก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานวิถีชนบทในเฮ็ดคลิปดีๆออกมาอีกเนาะท่านผู้ชมจังใดก็ขอขอบใจเนาะสบายดี